เอา นะฮะ <laughs> โอ้งงเป็นไก่ตาแตกนะ งงเลยไม่เคยเจอเลยนะตั้งแต่ รู้จักกับรถยนต์มาเนี่ย นะฮะแต่ผมเคยเห็น คนนะเออในคลิปอะว่ารีโมทนะฮะรีโมทเอารีโมท เข้าไปใกล้ๆมันจะติดเองอย่างเงี้ย แต่อันนี้ก็ไม่ติดนะครับแต่ผมยังไม่ได้ลงคลิปแรกนะยังไม่ได้ดูอ่านคอมเมนต์เลยนะฮะว่ามันเกิด อ่ามันเกิดจาก สาเหตุอะไรนะเดี๋ยวกูรูเขาใครพอมีประสบการณ์เขาจะ บอกมานะฮะว่านี่ เดิมทีรถอ่ะมันขับไม่มีเคยมีปัญหาเลยแบบนี้ราชการแบบนี้นะพอดีผู้ใหญ่บ้านนะฮะ ผู้ใหญ่บ้านแกขี่รถไปทำบุญกับพระป่านะฮะบ้านห้วยฝา ก็เลยขี่ไปจอดไว้นะฮะไปกับผู้ช่วยไปอะไรกันนี่แหละ พอจะกลับทีนี้สตาร์ทไม่ติดกุญแจมันตก มันตกมันเลยแตกนะฮะนี่มันจะมีเหลือแต่ตัวนี้